เนาะมื้อนี้ก็ได้อ่าเวลาเวลาแล้วเนาะกําลังสซีําเวลาเพิ่นนี่ขึ้นเฮือนพี่น้องเอ้ยนี่ก็สิมาถ่ายพี่น้องเมื่อกี้คือเก่าเนาะให้ที่เป็นมือกล้องให้พี่น้องเอ้ยโด้วยแม่เพิ่นก็บ่ได้อยู่น้าซ้ําเนาะเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยคือซีมาพากันเดินทางแต่เช้าแล้วมื้อนี้ก็ทำแม่เพิ่นก็ได้เนาะ nhà ti pì nong, nọ thì ma ngầm này ngan pì nong

เนี่ขึ้นนะขึ้นไปนะผมเนี่ยสามรอบแล้วดองช มาบุกัจะกจะทานมาบุญมาจุ่กันงมเยมา่มกันยม่มกเลยอนนี้นี้จับกก้องการปเตะเตะนี่หรอก

ขมาใส่น้เป็นี่นะเ่อให้เมี่ยวของุ้งให้เปี่ยวงานนีดีได้น้ีแ่ที่เก่ของผักของกูไมากหลายย่าง่ไร้างต้องเาขขดาวขก็ไดมากแลูกพ่อ้องมีตวขาอะไรบาช่ไมงานาชไม้เว่าก็ไดมากที่ตางไม้หมท่านว่าง่ย ตาเกลเาอแล้วอันดับเผาวันวานเผาหน้าพุกกะนาทอดก็ยหนาตใส่คนให่มาใส่กิมหลายอย่างเลยใสมาทอดมาหลายาึ้หลายอย่างเลยื่อม่คกใสโค้ใต่ค้คกใ่ค้าเีว่ผตละยิว่ไ่ใสตไ่ในตงไว้านาแล้วเข้ามา กันตัวกันวทำีกันเก่าบันดาลใจทำรักกู้ันดาลใจเราเพื่อกันทั้งบนนน้ำเราแล้ำบ้ำานำรักูป็นยันต์ให้เราบันดาลใจให้ทั้งบนบนน้ำเราบนน้ำโน่นบนน้ำบนำกกป็นยทนต์ให้เราบันดาลใจให้ทั้นบนน้ เชาต้นที่หนึ่งวผกับชมนางงามเช้าต้นที่สองตัวน้ำบังพมต้นพีสามสัวส่งผนังพอเช้าต้นทีสี่เรวดาวผนเมืองเช้าต้นทีห้าสัวเงืนกาลหุ้นเาต้นทีหกถุงหําเช้าต้นทีเจ็ดบังไ่เช้าต้นทีแปดขยักมงคลเช่าต้นทีเก้าตัวดังใจมันวันไดสัวน้า ทางตรงนันทวัฒนาอมอาร์ตเป็นจาดนันทวเฒ่าบุญิงอาชุดนันทวัฒนาคือตัดเล็กนนวัฒรคือนันวัทาบุญแขกเครื่องละแนนันทวเฒ่าอลยองค์ใจ่นันทวเฒนาบุญอุตส่านันทวเฒ่าบุญนะหลังข้านันทวเฒ่าบุญเล็กแถวๆี้องตงช่อนกลางคืนแห่งวัดเจ้าพันธีย่ นอนต่างวันคนที่โรคธามากเดลีดเี่ยนีีแล้วการให้ยาพยาบุตรแกงเพื่อใยากเ้เวมาให้ตันนอยใครใด้คินดูกับคำสูมางสร้างบ้านอังกินคนหลงเหล่าเรียกลุกเต้าให้ยูคุนที่เห็นข้อโกเบนวิ่งของมันไก่ตุ๊กไก่ตค๊กไก่ตุ๊กไก่ตุ๊นไก่ดีับ้ม các anh dùng kim điện, pin, pin trong giàn hỏa chana đang trông giàn súng trong nó cũng đi, hai đi nó, ร้านกอดจากนกกรลาดเป็นทีน่ว่ห้นั่นทำลไยลังมากที้นน้าร้านกอดจากตกกลาดเป็นที้ว่ห้นก็ลุกเย็นกันน้ำร้านกอดจากรกกลาศเป็นที่ว่าหนก็หายขามาก้ bán con gà được đâu rồi, mình sẽ kêu đi, cùng nhau coi được phòng kia như này มาอนเเนาะมากนนนเข่าเลยอเือสนนนาเข่าดดผู้คนเอาใส่เกิดสดเข้าเนไนี่ห่่มาเรกคหน่อย

มากระตัตั่งกันไี้ตามมาวัวไข่ขึ่นนะโอ้ยอื่คนนีว่าเลขกออกเนาะนุ่มเงี้ยน่ะนุ่มตัาคาร์พกตัวไข่ ครับครับเป็นอะไรครับครับต่อครับ wow. wow.

ใจไปเลี้ยงมาเลี้ยงไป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 เรี้ยงไปเลี้ยงไปเลี้ยาไปเลี้ยงไปเลี้ยงไดเลี้ยงไปเลี้ยงาปเลี้ยง่ปเล้ยงไป อัญญะโลกะอะหังนิรานิรา <laughs> <Thiên đ google> นะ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  <laughs> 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 <laughs>

เรียนนะมาเห็นได้หมดทุกวันนี้เนี่ยคนที่ท่านเจ้าค่ะ <laughs> <laughs> ไม่ใช่ของแค่ <laughs>

đã làm cái <laughs> cái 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 cái

พี่น้องเอ้เนาะมาต่อภาอุปบนนี้กะให้เออคิมเป็นมือก้องให้พี่น้องเลยจะคสิเป็นอะไรเมนเตอร์ก็ยังไม่ได้มาเบิ่งเนาะ่มาอีกนี่กะอยากตีพี่น้องเพิ่นที่เอาเซิร์นมาเพิ่นก็ได้มุ่พากันเมื่อกันเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเอ้กะรแมนเตอร์ก็สิบเก็บกวดเมียนเฮื่อนเมียนซานนี่แหละพี่น้องเอ้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะที่มาช่วยงานน้อยของแมนเตอร์ เจอ84คิดเปอร์เป็นต์สำเนียนพี่น้องขอขอบมุขขอบใจขอบคุณทุกคนพ่อแม่พี่น้องในรายที่ให้เกียรติมาห่วมในงานขึ้นเพื่อนใหม่เนาะโดยไปะหายคลิปคนได้พี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทางโปรแกรมพี่น้องในลายเนาะที่อ๋อเลยมาในการขึ้นเพื่อนใหม่ทางนี้พี่น้องขอบคุณทุกคนณในรายด้วยโปกักรมพี่น้อเนาะเดินทางไปเมื่อกขอให้ตลอดปลอดภัยเนาะ คุณຍຄົນຖ້າຄົນຈ້າງຮັກຊົມມາຄາຢູ່ດີໃນແຮງກັບນຸ່ມເນື້ອໄປແລ້ວພໍກັນຊິມຫນ້າສະບາຍດີສກສ